ทำพาสต้าอร่อยอร่อยให้ครูมิตรทีทานดีกว่าใกล้จะสุกแล้ว
ทำอะไรฟรานซิสหอมกลุ่นเลย
ทำอาหารให้คุณสิที่รัก
อ๋อน่ารักมาก ขอจุ๊บทีหนึ่ง
ได้เลย
โอ้โห เราบอกให้ทอดไข่ก็ไม่ทอดไข่ให้นะคุณพ่อ ยังจะแอบไปจูจีกับคุณแม่ในห้องครัวอีก ต้องโดนนี่ซะแล้วคาถาวิเศษจะได้ทำงานอีกแล้วทุกคน มาดูสิว่าเราจะเสกให้พ่อกับแม่เป็นอะไร โอ้มันละกึกกึยเพียง อายเอ้ยอะไรดิใครดิออกไปเดี๋ยวนี้เลยอ๋อแหวะแหวะแกเข้ามาในห้องครัวได้ยังไง แล้วฟรานซิสฉันไปไหน ออกไปเดี๋ยวนี้เลย Up and down ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสักหน่อย ฮ่าฮ่า โอ้โห คุณแม่ฟิตจังเลย ออกกำลังกายตั้งแต่เช้าไม่หยุดเลย เราไปมีอะไรไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ก่อนดีกว่า เอาแมวไปฝากคุณแม่ก่อนดีกว่า คุณแม่คะ คุณแม่ หนูมีแมวเหมียวที่น่ารักมาฝาก นี่เอาไปเลย ว้ายไอ้เจ้าแมวบ้าออกไปเดี๋ยวนี้เลยว้ายว้ายออกไปเดี๋ยวนี้เลยฉันกลัวแมวว้าย
ฮ่าฮ่าขอโทษนะคะคุณแม่